สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโข ภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหัง ปาสาเรยะปาสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายา สมาคตา อาคาตัมมหาอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทยานิรขันติปันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสูงภควาเอตถาโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยะถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนะมานาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสสนัง อเปเกสตมัทธขุง สหัสสังอาถาสัตตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสูง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาปุตาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยัคขาภุมมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรัสสะสหัสสายคานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคหิโก โสปะคะสมิติงวนังปุริมัญจะทิสังราชาทตารัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโว อินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณละโหตปปัสสสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจะคินุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลัสสัตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนัยหิตวาภลิงเสนางราหุพัทธมุปาขมงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชละมัคคีสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามงภิกขุนางสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา คิทาปโทสิกาอาคูอาคูมโนปโทสิกาอาถาคูหารโยเทวา เยจาโลหิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาตะไคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาราคชามิสกาจะยัสสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัฏฐกาจะยสัสสิโนลัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานารติโนอาคูอาถาโคปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปวุฒชาติมัคคิลังโอคาตินนมะ นาสวังทะเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติโสจาโสปะคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยังเอถะคันนหาถาพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธะมาโวมุนจิตถาโกจินางอิติตถะมหาเสโนกันนหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสะรังกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะโรงสุตตวาพุทธศาสนังวีตาราเคหิปกกาโมงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณะสมัทธสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภานะอทุตตระสตมังคลานุภาเวนะชพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะ รัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปัฏฐะวทุขะโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสามินชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสสะชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปปภาตวนะภูมิคังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคลนักขัตตยัคขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว บทนักขัตตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผีสิบหก ภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาตีตัมปหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธานุภรุหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภินหะปัจจะเวขณปาฐะชราธัมโมมหิธัมมัมมหิชรังอนัตติโตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิธัมมะมัมมหิพยาธิงอนัตติโตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธัมโมมหิมรณธัมมัมมหิมรณังอนัตติโตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสะโกมหิกัมมหิกัมมะทายาโทยาทากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามและ มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ